สวัสดีค่ะ อันนี้นะเป็นงานที่ค่อนข้างจะหลายคะแนนเลยนะคะ ดังนั้นก็ทำงานด้วยนะ ประมาณ 10 หรือถึง 8 คะแนนนะคะ ก็อันนี้เป็นส่วนของ PowerPoint นะ วิธี PowerPoint เนี่ย มีอันนี้เขาเรียกว่า Quick Menu นะคะ Quick Menu นะ อันนี้คือ Quick Menu ส่วนตรงนี้ดูเมาส์นะ ตัวนี้เขาเรียกว่า Title Bar ส่วนตรงนี้ก็เรียกว่า Menu Bar เนี่ย Menu Bar ที่ครูกำลังคลิกอยู่อะค่ะ ถ้าเราคลิก Menu Bar ปุ๊บ แล้วตรงนี้เขาเรียกว่า Ribbon Ribbon จะเหมือนกับ Ribbon นะก็คือตรงแถบยาวๆเนี่ยค่ะเขาจะเปลี่ยนไปตามเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าไฟล์ เมนูไฟล์นะคะ คลิกปุ๊บมันจะเป็นแบบนี้เมนูไฟล์นะ ส่วนประกอบอธิบายส่วนประกอบก่อนนะ อันนี้ก็คือหน้าแถบงาน ส่วนข้างล่างขวาเนี่ยก็คือมุมมอง มีมุมมองแบบมุมมองงานก็คือแบบนี้ หรือมุมมองแบบหลายสไลด์ คลิกแบบนี้นะคะ มุมมองแบบการอ่าน หรือว่ามุมมองการนำเสนอ มุมมองการอ่านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็มุมมองการนำเสนอ เหมือนเรานำเสนองานนะคะ เนี่ยกดตรงไอตัวบวกๆเนี่ยไอตัวเนี้ยลบอ่ะก็จะเป็นมุมมองการนำเสนองาน แต่อันนี้ไม่ได้ใส่อะไรเลยจะดูยุ่งยากดูงงนะคะ คลิกตรงนี้ คลิกตรงเนี้ยมันจะได้เป็นแบบนี้นะคะ วิธีการเพิ่มสไลด์ก็คลิกแล้วก็ enter เข้าไป คลิก enter เข้าไป อันนี้ก็จะเพิ่ม3สไลด์ ครูจะสั่งงานให้ทำเป็นประวัติ แล้วก็มีเอฟเฟกต์นิดหน่อยนะคะ ประวัติของเรานั่นเอง จะใส่รูปไหมก็เป็นตัวการ์ตูนก็ได้ค่ะ อันแรกนะ เห็นไหม ตรงกลางก็ได้อะประวัติ เหมือนเรา present ตัวเองอะประวัติ อะไรอะ อันนี้สมมติครูเขียนของตัวเองนะคะ ตกแต่งให้สวยงามนะ ประวัติก็จะมีครูกำหนดให้แค่2สไลด์พอ ประวัติส่วนตัว กด enter ประวัติการศึกษา ทำให้มันตัวใหญ่ก็ครอบแบบนี้เหมือนปกติ เปลี่ยนสี ประวัติส่วนตัวประวัติการศึกษา เราจะทำสวยๆก็ได้นะ ครูจะให้เห็นว่าลิงก์นี้ลิงก์นี้จะเป็นประวัติส่วนตัวนะคะ ให้มันตรงกลางซะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการศึกษา ประวัติส่วนตัวก็มีชื่อ สมมติครูนะนางสาว รหัส ขอสวยๆนะ มีคะแนนความสวยด้วยนะนักศึกษา รหัสนักศึกษาก็ใส่เข้าไป นักศึกษามีอะไรอีกประวัติเกิด เดือนอะไรวัน เดือน ไม่ใช่ใส่ XX นะให้ใส่ปีของตัวเองนะคะ เลขที่ อันนี้วันเดือนปีเกิดที่อยู่ ก็ใส่ไป ความสามารถงาน อดิเรกงานอดิเรก ใส่ไปค่ะ ความสามารถพิเศษ ใส่ไปค่ะ หมดแล้วนะ ก็ใส่ประมาณนี้ ไม่เยอะเลยใช่ไหม ให้เลือกฟอนต์ที่แบบสวยๆก็ได้หรือฟอนต์ที่แบบ ที่เขาใช้กันได้บ่อยๆนะ อย่างเช่นโคโลเดียอย่างเงี้ย เนี่ยตัวเนี้ย นะคะครูต้องรีบพูดเพราะเดี๋ยววิดีโอหมด ต่อไปประวัติการศึกษาก็จบ ชั้น ประถมศึกษา ที่ไหนก็ว่าไป วิทยาลัยโรงเรียนอะไรก็ว่าไปนะคะ เกรดเฉลี่ยเกรดเอาประมาณก็ได้ค่ะไม่ต้องจริงจังมากเกรดเท่าไหร่ว่าไปนะคะ แล้วก็ชั้นมัธยมศึกษาสาขา ศึกษาตอนต้นก็จะมีสาขาใช่ไหม สาขา อะไรเรากำลังเรียนสาขาอะไรอยู่ ปุ๊บ แล้วก็เกรด สาขาอะไรปุ๊บแล้วก็เกรดค่ะเกรด ขอทำสวยๆนะมีคะแนนความสวยด้วยนะประมาณเกือบ10คะแนนนะคะเกรดนะคะ คะแนนก็จะเท่าปฏิทินเนี่ยแหละ สาขาชั้น มัธยมศึกษาตอนปลาย ตรงนี้อยากจะได้ โรงเรียนอะไรสาขาอะไรอันนี้เขียนโรงเรียนด้วย ตอนต้น โรงเรียน ก็โรงเรียน สาขา อันนี้อาจจะเขียนว่ากำลังศึกษาก็ได้ค่ะ อาจจะเป็นเนี่ยตรงนี้เป็นกำลังศึกษาก็ได้ หลังจากนั้นเห็นมันล้นๆอย่างนี้ใช่ไหมวิธีการทำ นะคะพื้นหลังวิธีการทำพื้นหลังก็คลิกขวาตรงกลางนี้ตรงกลางหน้างานนี้ค่ะ คลิกขวาแล้วก็ format format แปลว่ารูปแบบ format background ปุ๊บแล้วก็จะเข้าตรงนี้ เราจะสามารถจะเป็นรูปก็ได้ถ้ารูปก็จะขึ้นตรง picture ตรงนี้แล้วก็กดตรงนี้ insert แล้วก็เราก็เลือกมานะหรือว่าจะเป็นสีก็ได้ค่ะ สี สีอะไรก็ได้ หรือจะเป็นรูปก็ได้นะคะ อันนี้ก็เลือกสีไปนะคะ สีออกสีเขียวนี้ก็ได้ สีเขียว อันนี้ก็สีน้ำเงินก็ได้ค่ะ หรือจะอันนี้เป็นสีขาวก็ได้ ตกแต่งให้สวยกว่าครูแต่งนะ นี่อันนี้ตัวใหญ่ตัวเล็กกดตรงนี้ได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวก็ได้ ทำสีขาว ก็ได้นะคะ แล้วก็พื้นเราแบบว่าพื้นกลัวไม่ใช่ลง พื้นกลัวว่าจะไม่สวยนะก็สามารถกด ตรงนี้เนี่ย กด insert เราสามารถแทรกรูปก็ได้นะเชฟอย่างเงี้ย insert เข้าไป ค่ะแล้วก็ bring เห็นปะมันอยู่มันบังใช่ไหมอยากให้มันอยู่ข้างหลังก็ send to back นะคะลอง send to back สิเป็นอย่างนี้เห็นปะ มันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ใส่รูปเข้าไปนะคะ รูป อันนี้ก็สามารถใส่รูปได้ ค่ะ อันนี้เป็นสีน้ำลองทำสีinsert เราสามารถใส่นี่ไปเชฟ ทำเป็นสีน้ำเงินก็ได้ค่ะเราจะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นี่สีเขียวดิ แล้วก็ send to back send to back เนี่ยเดี๋ยวมีคนในข้อสอบเลยนะว่ามันดึงไปข้างหลังนะ send to back อย่างเงี้ยจำให้ได้นะคะ เราจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะไม่เป็นเอฟเฟกต์เลย เราจะเป็นตัวอักษรธรรมดากด Home แล้วก็เลือกสีตามนี้เลยก็ได้ค่ะ
น้องชัยสิทธิ์อยู่ไหม
ไม่อยู่ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
คะ โทรหาว่า มาต้อนรับกรรมการหน่อยตอนนี้